สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนตัว Air Charger เนาะวันนี้ฝนตกนิดหน่อยก็ มันแตกนะฮะ ก็ทำให้น้ำไหล ไม่หยุด น้ำมันรั่วออกมานะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาให้รูปให้ดู ก็เนี่ยฮะรั่วเต็มพื้นเลยมันเนี่ยฮะมันแตกบริเวณนี้นะ นี่ให้ผมชี้นะ ตรงนี้มันแตกแล้วน้ำมันก็ไหลลงมา มันทำให้เกิดสนิมนะฮะ ก็เปลี่ยนดีกว่า ก็เดี๋ยวผมซื้อตัวใหม่มาแล้ว เดี๋ยวมุมไหนดี หามุมไม่ได้เลยเดี๋ยวผมหามุมตั้งกล้องก่อนนะ แป๊บหนึ่งขั้นแรกเลยก็ถอดปลั๊กก่อนเนาะ เดี๋ยวผมขอสลับวาล์วก่อนนะฮะ ก็ถอดปลั๊ก ก่อนโอเค อะไรความ ก็ปิดน้ำเข้านะฮะ แล้วก็ปิดน้ำออก เดี๋ยวเปิดวาล์วระบายนะครับผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเอาไขควงมาก่อน ขั้นแรกเราก็ทำการ เปิดวาล์วระบายน้ำระบายแรงดันในถังก่อนนะฮะ นี่ครับมันจะอยู่ถังบางแล้วแต่ของคนนะฮะว่าอยู่ตรงไหนก็เป็นจุก ด้านในเนี่ยด้านนี้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนนะครับผม ก็หาไขควง นะฮะมาใส่แล้วก็หมุนนะครับผมก็ ค่อยๆเปิดนะฮะ แรงดันมันน่าจะเยอะอยู่ อันตรายนะฮะนี้ ขอเอาโทรศัพท์นี้ก่อนนะครับ ครับผมอันนี้ผมรีบนะครับผมก็ มันจะค่อนข้าง เละเทะนิดนึงพอดีว่ารีบเปลี่ยนนะฮะ อย่าทำเลียนแบบนะถ้าเปิดก๊อกได้ก็เปิดอันนี้ผมเป็นสองระบบมันเกิดเปิดก๊อกไม่ได้นะครับผม ต้องระบายอย่างนี้เอา จริงๆใช้เปิดก๊อกก็ได้แต่ผมมันเป็น สองระบบผมก็เลยเปิดก๊อกไม่ได้นะครับ ก็เช็ค O-ring ก็ เริ่มแบนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าก็ซื้อมาเปลี่ยนนะฮะ O-ring ตรงนี้ มันจะไม่อยู่เอา ก็ปิดเข้าไป ก็โทรศัพท์ก็เปียกไปนะครับผมก็จริงๆก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ เนี่ยก็ ขันพอตึงมือนะฮะไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่ามันอยู่ด้วยโอลิงเอาแค่พอตึงมือ แล้วก็มา เดี๋ยวปลดตัว Air Charger นะฮะ แล้วได้ทำการเปลี่ยน ตรงนี้ก็หมุนออก ตัวเติมอากาศนะครับมีหน้าที่เติมอากาศเข้าถังนะครับเวลาเราใช้ไปนานๆแล้ว เดี๋ยวปลดตัวนี้ออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ไขควงขัน อันนี้เป็นรุ่น XX นะฮะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นไม่รู้ว่าใช้น็อตเหมือนกันไหม แต่รุ่น XX มันจะเป็นประแจน่าจะเบอร์8หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองก่อนนะครับผม ขอลองก่อนไม่ชัวร์ ประแจเบอร์8หรือเปล่า มันตัวเล็กๆ ไม่แน่ใจว่าเบอร์8ไหม นะฮะ ถ้าตัวนี้เสียก็จะมีอาการแบบปั๊มตัดต่อถี่ๆนะครับผม ถ้ามันเสียนะ เราก็ขันออกมาแล้วเดี๋ยวเอาตัวใหม่เปลี่ยนเข้าไป อันนี้มันแตกนะครับผมจริงๆล้างทำความสะอาดได้นะ แต่ว่าตัวกระป๋อเนี่ยมันแตก มันทำให้ น้ำไหลออกมา ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนทั้งชุดเลย นี่ฮะตัวใหม่ ประมาณ 120 ถึง 140 บาท เดี๋ยวขอแกะเปลี่ยนก่อน ผมซื้อจริงๆมีไดอะแฟรมด้วย แต่ตัวกระป๋อผมมันแตกนะฮะ ก็เปลี่ยน คือเปลี่ยนยกชุดเลย ง่าย งานเสร็จไวดี วันนี้ก็ ขอไม่อธิบายอะไรเยอะนะฮะ เพราะเขาจะมี มาให้อย่างนี้นะฮะ ก็ใส่เข้าไป ใส่ตรงไหนว่าลืมละ ใส่อย่างนี้ แบบนี้นะฮะ ก็ดูให้มันตรง ถ้าเขาไม่ได้ใส่มาให้ก็ใส่ไปประมาณนี้ แบบนี้นะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไป อย่างนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของรุ่นเก่าหรือเปล่า เพราะรุ่นใหม่มันสีไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเอามาให้เทียบให้ดู เนี่ยฮะ นี่ แต่ใช้กันได้นะครับ ใช้กันได้ ใส่ได้เหมือนกัน ถ้าใส่ได้ก็ใช้กันได้ฮะ มันไม่ได้สำคัญอะไรมาก เราก็ขันไป พอตึงมือนะน็อตตัวนี้ อย่าตะบี้ตะบันขัน เอาแค่พอตึงมือพอ สองข้างก็พอๆกัน ขันแรงพอๆกัน ก็สังเกตนะครับผมขันด้วย ไม่ได้ใช้ประแจก๊อกแก๊กนะ ขันเอาแค่พอตึงมือพอ อันนี้ก็ขันแค่มันไม่รั่วฮะ ไม่ต้องแน่นมากนะครับผมเอาแค่มันไม่รั่ว เดี๋ยว ผมเอาผ้ามาเช็ดก่อนเวลามันรั่วได้เห็นนะครับผมแป๊บนึง เอาผ้าแห้งเช็ดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเสียบปลั๊ก ก่อนเสียบปลั๊กนะฮะเปิดน้ำเข้าก่อน น้ำออกยังไม่ต้องเปิดนะฮะเปิดน้ำเข้าเครื่องก่อน ผมเปิดน้ำแล้วเนอะเดี๋ยวผมเสียบปลั๊ก โอ้ปลั๊กกันน้ำเดี๋ยวผมขอเช็ดปลั๊กก่อน แต่มันจะดูดผมเอานะฮะ ถึงมันจะมีสายดินก็ตาม เดี๋ยวมา น้ำเข้านิดนึง ก็รอน้ำมันเข้านะฮะตัว เปิดแค่น้ำเข้าเนอะ เนี่ยน้ำเข้า น้ำออกยังไม่ต้องเปิดนะฮะปิดไว้ก่อน โอเคแล้วใช้ได้แล้วแล้วก็เปิดน้ำออก โอเควันนี้ก็มา สาธิตการติดตั้งแค่นี้นะครับผมคลิปสั้นๆ โอเคผมก็จะทำการเช็ดอย่าเลียนแบบนะฮะอันตรายเดี๋ยวโดนดูดเอานี่ เช็ดดูว่ารั่วไหมดูสักพักหนึ่งก็ได้ว่ารั่วไหม แต่ผมคิดว่าถ้ารั่วมันจะรั่วตามเนี้ยฮะเนี่ยตามนี้แล้วก็ตามเนี้ยฮะ ลองดูก่อนว่ามันรั่วไหม พยายามเช็ดให้แห้งเนี่ย อันนี้แสดงว่ามีคนใช้น้ำนะฮะมีคนใช้น้ำอยู่ก็ ผมก็พยายามสังเกตว่ารั่วไหมก็โอเคครับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ